เดี๋ยวต่อไปเราจะเข้าสู่ ช่วงพิเศษนะครับ ก็คือกองทุนกองใจนะครับ วันนี้คุณอัดนะครับจาก TISCO Asset เนี่ยก็มานั่งอยู่กับเรานะครับ เพื่อจะพูดคุยกันเรื่องของตัว TGQuality นะครับเป็น IPO ใช่ไหม
ครับ
IPO ใหม่นะครับก็วันนี้เดี๋ยวคุณอาจจะมาให้รายละเอียดเรื่องนี้กันนะครับ สวัสดีครับอาจ
สวัสดีครับคุณมนชัยครับสวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับ
ครับ
ครับก็มันจะมีตัวIPO นะฮะตัว
ได้ อืม
TGQuality นะครับแต่ก่อนเข้าคอนเทนต์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตัวเนี้ยถามว่าจุดประสงค์ของเราคืออะไรมากกว่านะฮะจุดประสงค์ของเราเนี่ยเราต้องการให้เราไปเจอนักลงทุนเยอะนะครับบอกว่าเอ๊ะอยากลงทุนต่างประเทศนะฮะแต่ว่า
ครับ อืม ครับ อืม อา
อยากไปลักษณะของเลือกหุ้นดีๆนี่คือโจทย์ของเราหุ้นดีๆและลงทุนไปในทั่วโลกไม่จำเป็นจะต้องอยู่ที่อเมริกาลงทุนได้หลากหลายนะครับ
อืม อืม อืม
แล้วก็ต้องเป็นหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานดีนะนั่นคือโจทย์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไปหามานะครับก็เลยออกตัวไอ้
อืม
IPO ตัวนี้นะครับก็คือตัว TGQuality นะครับก็จะมี2คลาสนะครับคลาส A กับ SSF เพราะฉะนั้นก็อาจจะเหมาะกับนักลงทุนที่ต้องการซื้อนะครับเพื่อประหยัดภาษีนะก็มีคลาส
อืม ครับ อืม
SSF ออกมาให้ด้วยนะฮะทีนี้
อืม
การที่เราไปลงทุนนะฮะเดี๋ยวไปดูก่อนแล้วกันว่าเรามีช่องทางไงนะไปลงทุนจริงๆแล้วตัวนี้ง่ายมากเลยนะฮะเรา กองทุน TISCO Global Quality Equity Fund นะครับตัวนี้เองเนี่ยเราไป ลงทุนอีกทีหนึ่งนะครับผ่านตัว ETF นะครับชื่อ IWQU นะครับตัวนี้ก็จะเป็น ETF นะครับที่เทรดที่ลอนดอนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากติดตามราคาเนี่ยก็จะค่อนข้างง่ายนะครับก็สามารถคีย์ดูได้นะครับผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะฮะ อีกนิดหนึ่งนะครับตัวนี้ตัว อัตรา แลกเปลี่ยนความเสี่ยงเนี่ยนะครับเรามีการป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนนะครับประมาณ 90% นะครับแล้วก็เป็นกองทุนที่ไม่มีการจ่ายเงินปันผลนั่นคือภาพใหญ่นะครับว่าเราไปลงทุนอะไรนะครับส่วนคีย์สำคัญนะครับไปผ่านพาไปดูหน้านี้นะครับเห็นว่าหลักๆก็เน้นลงทุนนะครับตลาด หุ้นคุณภาพดีทั่วโลกนะครับแล้วก็
อืม
เน้นๆเลยก็คือในเรื่องของฐานะทางการเงินบริษัทที่เข้ามาเนี่ยจะต้องมีพื้นฐานดีนะครับแล้วก็บางคนเองเนี่ยก็บอกว่าเหมาะสำหรับการทำ Core Portfolio นักลงทุนหลายท่านก็มีลงทุนทั้งในไทยในต่างประเทศตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวแทนนะครับสำหรับตัวของ กองทุนหรือสัดส่วนที่เป็นต่างประเทศได้เลยนะฮะ
อืม
อันถัดไปนะครับเดี๋ยวไปดูกันอย่างเร็วๆครับ Top 10 Holding จะเห็นว่าจะเป็นบริษัทที่เรารู้จักกัน
อืม อืม
นะครับด้านบนก็พวกกลุ่ม IT Apple Microsoft Nvidia Visa Meta
ครับ อืม
กลุ่มล่างๆนะครับก็จะมี Healthcare แล้วก็จะมี Healthcare ชื่อดังนะ Novo Nordisk Lilly Eli Lilly นะครับพวกนี้ก็จะเป็นกลุ่ม Healthcare ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มี Google Alphabet นะครับ Mastercard Broadcom นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นนะครับ Top 10 ที่นักลงทุนรู้จักกันค่อนข้างดีนะครับ คีย์สำคัญของเราดีกว่านะครับอันนี้ก็กระจาย หลักๆนะครับนอกจากอเมริกาก็จะมีในกลุ่มของ
อืม
ยุโรปจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูเนี่ยมันก็จะเน้นๆไปที่ตัวของภาพ develop market ประเทศพัฒนาแล้วนะครับทั้งหมด
ครับ
23 ประเทศนะครับ
อือฮึ
ทีนี้เนี่ยคีย์สำคัญที่เราบอกว่าเราคัดเลือกหุ้นเข้ามาเนี่ยนะครับที่เน้นเป็นตัว quality ของเราเนี่ยหมายถึงอะไรนะครับตอนที่คัดกรองเข้ามาเนี่ยจะใช้ 3 ปัจจัยสำคัญนะก็คือตัวของ ROE นะครับ Return on Equity นะครับก็คือตัวของกำไรสุทธิต่อตัวผู้ถือหุ้นแล้วกันนะครับต้องสูงนะครับแล้วก็ต้องเป็นบริษัทที่มีหนี้นะครับหรือ
อืม
debt to equity เนี่ยต่ำนะฮะและประเด็นสุดท้ายนะครับ
อืม
stable earning นะครับก็จะเห็นว่าจะเป็นบริษัทนะครับที่มีกำไรเสถียรภาพก็คือว่าไม่ได้มีลักษณะการผันผวนของกำไรมากเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ
อืม อืม
key หรือหลักการสำคัญในการคัดเลือกหุ้นเข้ามานะครับให้นักลงทุนได้ลงทุนกันนะครับอีกอันนึงชวนไปดูนะครับตัวของ ETF ที่เราไปลงทุนเนี่ยนะครับ มันก็จะเลียนแบบดัชนีที่เป็นตัวสีเขียวๆด้านซ้ายมือนะฮะชื่อ MSCI World Sector Neutral Quality นะครับปกติแล้วเนี่ยนักลงทุนรู้จักกันเยอะนะครับก็คือตัวของ MSCI World ที่เป็นตัวแทนของการลงทุนตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับภาพนี้พยายามจะเปรียบเทียบให้ดูนะว่าตัว
อืม
ROE ของตัว MSCI World Sector Neutral Quality ที่เราลงเนี่ยนะฮะจะมีตัว ROE ที่สูงกว่า
อืม
MSCI World นะครับตัวของ Debt นะฮะก็จะเป็น Debt DE ที่ต่ำกว่าเหมือนกันนะครับนั่นคือบอกว่าอยากลงทุนทั่วโลกนะแล้วลงทุนตัวดัชนีตัวนี้ดีกว่าไหมนะครับในแง่ของ profitability กับในเรื่องของ leverage หรือตัว DE ที่ต่ำนะฮะ
อืม
ทีนี้อันนี้เอามาให้ดูนะว่าเอ๊ะแล้วไอ้ตัว10ตัวเนี่ยนะฮะที่บอกว่าเราใช้เกณฑ์ ROE Debt to Equity แล้วก็ ตัว earning ที่มีเสถียรภาพเนี่ยก็พยายามเปรียบเทียบให้ดูว่าอย่างเช่นตัวของ Microsoft เองเนี่ยนะที่ทุกคนรู้จักกันดีเนี่ย
อืม
มันก็อยู่ ROE สัก 38% นะครับก็สูงกว่าตัว
อืม
sector ของเขาเองนะครับอยู่ที่ 23นะฮะ Debt เนี่ยก็ต่ำกว่านะฮะ Debt อยู่ 0.39 นะครับแล้วก็ตัว sector อยู่ 0.6 จะเห็นว่าลักษณะ การคัดเลือกหุ้นของเขาเองเนี่ยถ้าอยู่ใน sector เดียวกันเนี่ยก็จะเป็น บริษัทที่มี ROE สูงกว่า sector นะครับแล้วก็มี
อืม
Debt ที่น้อยกว่านะครับแล้วก็มี earning ที่มีเสถียรภาพนั่นเองนะครับปกติแล้วตัว Quality เองเนี่ยก็เหมือนที่เราเข้าใจกันนะครับก็คงเน้นในเรื่องของ 5 ปัจจัยพื้นฐานนะครับเรื่องของกำไรเรื่องของ Corporate Governance นะฮะเรื่องของการ leverage แล้วก็เรื่องของ earning ที่มี quality นะครับนั่นคือย้ำอีกครั้งหนึ่งก็เราก็ชวนไปลงทุนแต่ก็พยายามที่จะเน้นนะครับเป็นตัวหุ้นนะครับที่มีคุณภาพ
อืม
นะครับแล้วก็เป็นการลงทุนทั่วโลกนะฮะทีนี้ไปกันเร็วๆนิดหนึ่งนะครับกับตัวของ performance เนี่ยนะครับเราพยายามเทียบให้ดูนะครับระหว่างตัว MSCI World ที่นักลงทุนหลายๆคนรู้จักนะครับเมื่อเทียบกับตัวของดัชนีที่เราไปลงทุนก็คือเป็นเส้นสีเหลืองๆอาจจะดูบางนิดหนึ่งนะครับ
อืม
แต่ว่า long term อันนี้นะ ผ่านระยะมา10กว่าปีแล้วนะครับจะเห็นว่าในช่วงที่ตลาดมีการ correction แรงๆเนี่ยตั้งแต่มีช่วงปี 2015 2018 ใกล้สุดใครจำกันได้ก็คือปี 2020
อืม
นะฮะช่วงที่มีโควิดระบาดนะครับหรือว่าช่วงที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยแรงๆเมื่อปีครึ่งที่ผ่านมาเองเนี่ยจะเห็นว่าตัว MSCI World Sector Neutral Quality หรือตัว ETF ที่เราลงไปเลียนแบบดัชนีนี้นะครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีนะครับงั้นก็เหมาะสำหรับการลงทุนในระยะยาวเช่นกันนะครับ
อืม อืม
ไปกันต่อนะครับจะเห็นว่าตัว บางคนเขาก็จะดูตัวเลขนะครับที่เป็นสัดส่วน ratio นะครับตัว Sharpe Ratio เองเนี่ยนะครับจะเห็นว่าก็ ทำได้ดีกว่าตัวของ MSCI World นะครับถ้าดูง่ายๆคือไอ้ตัวที่เป็นแท่งสีเขียวๆนี่แหละนะครับสูงกว่านะครับก็คือ Return ต่อ1ความเสี่ยงยิ่งสูงกว่ายิ่งดีนะครับตรงนี้ก็พยายามเปรียบเทียบแล้วกันด้านขวาสุดปราดตาไปดูเร็วๆนะครับในช่วงที่ตลาดหุ้นลงได้ค่อนข้างแรงเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นในปีช่วงปี
อืม
07-09 ช่วงนั้นเนี่ยก็คือ Hamburger Crisis นะครับช่วงนั้นตลาดหุ้นก็ลงแรงจะเห็นว่า
อืม
ถามว่าตัวนี้ลงไหมลงนะฮะก็ลบลงมาเหมือนกันแต่จะเห็นว่าการปรับลดลงเนี่ยน้อยกว่าตัวของ MSCI World ถามว่าทำไมตรงนี้น้อยกว่าก็ไม่แปลกนะครับมันเป็นหุ้นที่ สกรีนมาในเรื่องของ Quality เพราะฉะนั้นช่วงที่เป็นขาลงเนี่ยก็ลงได้น้อยกว่านะครับในขณะที่การกลับขึ้นมาเนี่ยก็จะกลับขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับไปกันเร็วๆปีที่แล้วนะครับ ถ้าดูในฝั่งต่างประเทศเองเนี่ย Return เป็นบวกแต่ถ้าไปเจาะไส้ในเนี่ย Return ที่เป็นบวกเนี่ยฮะมันมาจากหุ้นในกลุ่มไหนจะเห็นว่าชัดเจนเลยนะครับในช่วงปีที่แล้วถ้าย้อนกลับไปเนี่ยนักลงทุนกังวลเฟดขึ้นดอกเบี้ยแรงๆเนี่ยจะเห็นว่าหุ้นในกลุ่ม
อืม
Quality นี่แหละที่ Attribute Return เข้ามานะครับทำให้การลงทุนในต่างประเทศเป็นบวกนะครับ
อืม
ทีนี้เนี่ย มันจะมีตัวรายละเอียดนิดนึงนะครับอาจจะไปกันเร็วๆนะครับก็เมื่อกี้หน้านี้พูดไปแล้วนะครับตัวของ TISCO Global Quality Equity Fund นะครับจะเห็นว่าอันนี้เนี่ยย้ำอีกครั้งนะครับก็เหมาะสำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้นะครับกองทุนมีความเสี่ยงระดับที่ระดับ6นะครับแล้วก็มีการป้องกันความเสี่ยงนะครับจากอัตราแลกเปลี่ยนประมาณนะครับ
อืม อืม
90% นะฮะตัวที่ไปลงก็ย้ำอีกครั้งคือ
อืม
IWQU นะครับ colon LN นะตัวนี้ก็จะเป็น ETF นะครับเทรดที่ ลอนดอนนะฮะ สำหรับตัวของคลาสที่เรามีนะครับย้ำอีกครั้งครับไอตัว ETF ตัวนี้เองเนี่ยจะเห็นว่าเป็น ETF ที่เก่าแก่แล้วนะครับ
อืม
จัดตั้งมาตั้งแต่ ปี 2014 นะครับ ตอนนี้ก็ปี 2024 เข้าไปแล้วนะครับก็ 10 ปีแล้วนะครับก็
ครับ อืม
จะได้ไว้วางใจได้ว่าก็ไม่ได้เป็น ETF ที่เพิ่งเกิดอะไรนะอยู่มาค่อนข้างนานแล้วนะฮะ
อืม
ตัวของการกระจายนะครับอันนี้น่าสนใจนิดหนึ่งเราจะเห็นว่าตัวการกระจาย sector เองเนี่ยมีทั้งตัว Information Tech หรือกลุ่ม Tech นะครับอยู่ประมาณ 23 นะครับแล้วก็มีการกระจายไปกลุ่ม
อืม
Financial Healthcare Consumer Discretionary จะเห็นว่าเป็นทั้งการลงทุนทั่วโลกนะครับเป็นทั้งการกระจาย sector นะครับแล้วก็
อืม
ตัวของ ประเทศที่ไปลงทุนหลักๆเน้นอีกครั้งนะครับก็เป็นกลุ่มของประเทศพัฒนาแล้วหรือว่าตัว
อืม
Developed Country 23 ประเทศนั่นเองนะฮะ ตัวคลาสนะครับย้ำอีกครั้งก็จะมี2คลาสคือ TG Quality A
อืม
นะครับแล้วก็อีกคลาสหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือ TG Quality SSF นะฮะ
อืม
ตัว TG Quality A นะครับก็จะมีค่าธรรมเนียมการขายอยู่ที่ 1% นะครับแล้วก็รับซื้อคืน 0.15% นะครับ ตัวของ TG Quality SSF นะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปที่ หน้านี้นิดหนึ่งนะฮะ นะครับ TG Quality SSF เองเนี่ยจะต่างกันนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากกองทุนนี้ช่วยในเรื่องของการลดหย่อนภาษีเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเรื่องของค่าธรรมเนียมการขายค่าธรรมเนียมการรับซื้อคืนค่าธรรมเนียมการสับเปลี่ยนเนี่ยก็จะไม่เรียกเก็บ
อืม
นะครับนั่นคือภาพทั้งหมดนะครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เรา IPO นะครับจะเห็นว่าวัน IPO เนี่ยนะครับก็เริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับวันที่ 29 มกราคมนะฮะ เดี๋ยวขอไปนะครับ29 มกราคมถึง 6 กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็
อืม
จะเปิดซื้อขายเป็นปกติหลังจาก IPO ก็คือวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 เป็นต้นไปนะครับก็ขอฝากตัวของ
อืม
Tisco Global Quality Equity Fund นะครับสำหรับนักลงทุนที่ต้องการลงทุนในภาพของตลาดหุ้นทั่วโลกโดยเฉพาะเน้นไปที่ประเทศพัฒนาแล้วนะครับ
อืม น่าสนใจมากเลยเพราะว่าตลาดไทยก็ช่วงนี้ก็รุ่มๆดอนๆ <chuckles> ใช่
ครับ ครับ ก็ผันผวนนิดนึง ครับ
ก็ไปเมืองนอกก็เป็นตัวเลือกทางเลือกหนึ่งแล้วก็ตัวเลขเมื่อสักครู่ที่คุณอัดให้เห็นเนี่ย
ครับ
มันพิสูจน์ชัดเจนมากเลยว่าเป็นลักษณะของ
อา
หุ้นที่เป็น quality จริงๆตามชื่อเลยนะครับยังไงสนใจก็ติดต่อ
ครับ ครับ
IC ได้เลยนะครับก็ IPO ช่วงนี้ถึงวันที่6
ครับ ครับ
นะครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ได้โอเคขอบคุณคุณอาจมากนะครับอัปเดตกันวันนี้
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ